สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Hero กันอีกเช่นเคย เย้ ใกล้มาถึงจุดจบของเกมนี้แล้วนะครับ Strike Force Hero ภาคที่หนึ่งเนาะ และใกล้จะถึงจุดล่าสุดที่ผมเล่นแล้วด้วยนะครับ อย่างคลิป อี พี ที่สามบอกไว้เลยนะครับ เรา อี พี สอง สาม สี่อ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ stage ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ผมจะทำคลิปแยกเป็น สอง part ก็คือ อี พี สี่ สี่ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมจำไม่ได้แล้ว ผม สี่หรือเปล่า นะ สี่ทับ สี่ อี พี สี่ part ที่หนึ่ง จะเป็นเล่นคิวของ stage ที่ สิบสอง และ สิบสาม ส่วน สี่จุดสี่ อี พี สี่ part สอง ผมจะเล่น สิบสี่ กับ สิบห้า รวดเลยนะครับ เข้าใจตรงกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันลุยให้จบไปเลยดีกว่า Strike Force Hero ภาคหนึ่ง On Range Start โอ้ Domination Quest นะครับ
We've got to stop this train!
ต้อง
Maybe if we can find some exit channel.
อาจจะ อาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้อ่ะ อาจจะมีแผงควบคุมรถไฟอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ขอเบาเสียงหน่อย เสียงดังดัง เสียงดังดังนะ โอ้โห ตายต่อหน้าเลย เฮ้ย อย่านะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต่อยกระเด็น นี่ นี่ ตั้งไว้ ไม่ได้เปลี่ยน skill ด้วยสิเนี่ย ผมไม่ได้เปลี่ยน skill มาด้วยอ่ะ เอ้า ขอโทษบูน ฉันยิงผิด โอ้โห เออ อือ โดนระเบิดลูกตก
Boone was right. We can't stop the train!
ทำไงถึงจะหยุดรถไฟ
Keep looking. There's gotta be a way to stop this launch.
ว่าไง อุ๊ย อ้าย อืม พวกนี้ จะไปไหนจ๊ะ โอ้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  อ้า อือหือ เออ เอ้ย เอ้า ชาโด เราทิ้งชาโดไว้อะ โอ้ เพราะเราช้าไป มันบินขึ้นไปแล้ว โอ้ย น้ำลายกระเด็นนะครับ แป๊บนะทุกคน โอเค นะพี่ ฟังฉันนะ เราสามารถเปลี่ยนสารพิษให้เป็นสารรักษาได้ ในภายในหัวจรวดของมัน อ่า เพื่อนๆรู้สึกถึงความมันหรือยัง นี่ นี่คือภาพที่เราต้องต้องต่อสู้กับโกลเบกคนเดียว ต้องสู้คนเดียวด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่น เปลี่ยน skill ก่อน Air Strike Air Strike เย่ แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้กับ ใช้ใช้ริกกับ Shadow ควบคู่กันเลยเนาะ จะได้มันเนาะ แล้วก็แก้ปัญหาฉุกเฉินภายในตัว เฮ้ย เดี๋ยว เข้าผิด ไปเข้า day สิบสี่ ไปเข้า stage สิบสี่เฉยเลย ตามจรวดไป อืม ความมันบังเกิด เอ้า
Sir, I'm spotting multiple enemy M I Gs on the
นั่นก็ตามจรวดอยู่นะครับ ฉันชอบอะไรแบบสะใจแบบนี้จริงๆ <laughs> ขอโทษ เจ็ดวิตก อือ เออ เฮ้ย อืม อืม อ้ายอยากได้ อืม ขอริกแล้วกันนะ ขอมัน อยู่ไหน เสร็จแน่ ไปแล้ว อ้า โอ้ยมันยากจริงๆอ่ะผมไม่โม้มันยาก เพื่อนเพื่อนเห็นแบบเนี้ยแล้วมันมันง่ายใช่ไหม ความจริงแล้วมันยากโคตรๆถ้าเพื่อนๆมาลองจริงๆอ่ะโอ้โอ้โห headshot น้อยแน่ ไม่รู้จักริกน้อยเกินไปซะแล้ว ถึงถึงเวลาพวกคุณถึงเวลาคุณต้องกระโดดแล้วครับ โอ้เราต้องกระโดด อ้า อ้อยโดดเดือโหดเอือเอือเอือ มันไม่มีอะไรหรอก โอ้โห โอ้โห โอ้ to be continue.